เอานะ ลิเวอร์พูลไม่ถอดใจ เตรียมตามล่า Gonzalo inacio ในช่วงตลาดหน้าหนาวครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับ กติกาเดิมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็คอมเมนต์เข้ามานิดนึงนะครับว่าตัวนี้ยังอยากได้กันอยู่หรือไม่ครับ Gonzalo inacio กองหลังของ Sporting Lisbon ครับลิเวอร์พูลนะครับยังคงจับตาดู Gonzalo inacio ต่อไปในช่วงตลาดเดือนมกราคมนะครับกองหลัง Sporting Lisbon ตกเป็นเป้าหมายของทีมของเจอร์เก้นคล็อปตั้งแต่ช่วงตลาดหน้าหนาวครั้งก่อนนู้นแล้วครับ ตามที่ฟุตบอลทรานเฟอร์ได้รายงานนะฮะแต่ก็ไม่ได้มีการดำเนินการดีลนี้ไม่ได้มีการยื่นซื้อนู่นนั่นนี่แต่อย่างใดนะครับ เราเข้าใจดีว่าลิเวอร์พูลนั้นได้จัดสรรงบประมาณไว้นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรหรือว่า หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อที่จะดึงเซนเตอร์ฮาล์ฟเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ยังคงให้ความสำคัญเป็นลำดับแรกครับ แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับสถานการณ์นะครับเปิดเผยว่าอินาซิโอเนี่ยเกือบที่จะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลในช่วงฤดูร้อนนี้แล้วนะครับแต่ว่าเขานั้นต้องการที่จะอยู่ช่วยต่ออยู่ช่วยสโมสรของเขาให้ผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มยูโรปาลีกให้ได้เสียก่อนครับนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีลงเอยด้วยการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับ Sporting Lisbon ในช่วงเวลาเดียวกันโดยมีเงื่อนไขการปล่อยตัวอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรหรือว่า ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์แนบมาในสัญญาด้วยนะครับ ซึ่งมันเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากจากเงื่อนไขเดิมนะครับเมื่อเอ่อช่วงที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาเนี่ยอยู่ที่ สามสิบแปด ล้านยูโรคิดเป็นเงินปอนด์ก็คือ สามสิบสาม ล้านปอนด์นะครับ ลิเวอร์พูล แมนยูไนเต็ด และนิวคาสเซิลมีข่าวเชื่อมโยงกับกองหลังรายนี้อยู่ตลอดทั้งปีครับ ฤดูกาลที่แล้วนะครับ Gonzalo inacio ลงเล่นไป ห้าสิบสอง นัด ช่วยให้ลิสบอนนั้นเก็บคีนเก็บคลีนชีทได้ ยี่สิบ นัดนะครับ และลิเวอร์พูลนั้นเลือกที่จะไม่ซื้อเซนเตอร์แบ็กในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา แม้ว่าจะมีปัญหาแนวรับเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ตามครับ โดยทีมหงส์แดงนะครับมุ่งความสนใจไปที่การเสริมมิดฟิลด์แทน โดยมีอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ โดมินิก โซบอสไล วาตารุ เอนโด และก็ไรอัน กาเวนเบิร์ช ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างทีมใหม่ครับ ขณะเดียวกันนะครับก็ยังมีรายงานนะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นสนใจยูคินาริ สุกาวาระ สตาร์สารพัดประโยชน์ของ อาร์ แซด อักมา ซึ่งพร้อมจะขายในราคา ยี่สิบ ล้านยูโร ตัวนี้สามารถเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา แล้วก็เซนเตอร์แบ็คได้นะครับ เป็นชาวญี่ปุ่นนะครับผม ก็สำหรับอินาซิโอตัวผมนั้นก็ชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ เป็นกองหลังที่คล่องแคล่วว่องไว เล่นเท้าซ้ายนะครับ เล่นเกมรุกได้ดี ออกบอลได้ดีนะครับ เป็น เป็น ตัวเป็นกองหลังที่ดันขึ้นมาแล้วเล่นเกมรุกได้ยอดเยี่ยมเลย เท้าซ้ายแม่นยำนะครับ เปิดบอลทะลุช่องได้ดีด้วยนะครับ มี option หลากหลายในการที่เป็นกองหลังแล้วก็คล่องแคล่ว รวดเร็วว่องไว และก็ออกบอลได้เยี่ยมด้วย ตัวนี้ถ้าได้มานะ perfect เลยนะครับสำหรับ Gonzalo inacio อยากได้กันไหมครับ ถ้าอยากได้คอมเมนต์เข้ามานิดหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่กับ ออดี้ แอนฟิลด์ You Never Walk Alone ครับ